ทำไมหน้าร้านตัดผมต้องมีกระบอกหมุนๆ ที่จริงแล้วสิ่งนี้ซ่อนความลับอันมืดมิด ย้อนกลับไปช่วงศตวรรษที่ 12 ถึง 17 ช่างตัดผมไม่ได้รับตัดผมอย่างเดียว พวกเขารับถอนฟัน ผ่าตัดเล็กๆ หรือแม้กระทั่งปล่อยเลือดทิ้ง เพราะตอนนั้นพวกเขายังเชื่อว่าการปล่อยเลือดเสียออกจากร่างกายช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ แต่พอวิทยาการแพทย์เริ่มทันสมัย ช่างตัดผมถูกแยกออกจากทันตแพทย์และศัลยแพทย์โดยสิ้นเชิง ทำให้ช่างตัดผมทำได้แค่ตัดผม ซึ่งช่างตัดผมเองก็ต้องดิ้นรนคิดบริการเพิ่มเข้ามา อย่างเช่น ปั่นหู โกนหนวด นวดหน้า ไปจนถึงถอนงอก สีแดงขาวน้ำเงินบนหลอดก็ไม่ใช่ว่าเลือกมามั่วๆ มันมีความหมาย สีแดงก็คือเลือด สีขาวผ้าพันแผล และน้ำเงินหมายถึงเส้นเลือด กลายเป็นเอกลักษณ์ของร้านตัดผมไปแล้ว เพราะมันโดดเด่นแถมสะดุดตาดีด้วย ปกติคุณจะตัดแต่ผมร้านเดิมๆ ช่างคนเดิม หรือกล้าที่จะเปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆ ทีนี้พวกคุณก็รู้แล้วใช่ไหมว่า